สวัสดีครับผมคืออินเด็กนะครับผมก็เป็น Tulen เม็ดส้ม top 1ปัจจุบันนะครับคลิปนี้ผมก็จะมาสอนเดินเกม Tulen เหมือนเดิมนะครับช่วงนี้ผมก็จะพยายามมาลงคลิปนะที่ว่านี้เพิ่ง re-rank มานะผมก็ต้องดันเม็ดต่อนะ ทุกคนรอติดตามการดัน top 1ของผมเลยซีซั่นนี้ผมก็กด Tulen ไป105เกมนะครับก็กด Tulen ตัวเดียวเลยนะ win rate ก็พอใช้ได้ครับอันนี้ก็วิธีการออกของของผมในเกมนี้นะครับเป็น Tulen เกมไว้นะครับตอนนี้ก็ออกเป็นอาโกนี่ก่อนนะครับขั้นแรกเราก็ออกดาบฟาร์มชิ้นเล็กปกติเลยนะเสร็จแล้วเราก็ขึ้นดาบฟาร์มชิ้นปานกลางครับแล้วเราก็ออกรองเท้าเจาะเวทต่อนะพอเราได้รองเท้าเจาะเวทเสร็จให้เราขึ้นอาโกนี่เลยนะครับมันจะช่วยเราฟาร์มไวมากๆนะเสร็จแล้วเราขึ้นดาบฟาร์มใหญ่ต่อเลยครับพอเราขึ้นดาบฟาร์มใหญ่เสร็จแล้วก็ออกดูดเลือดมานะของชิ้นนี้ Tulen ขาดไม่ได้นะครับเสร็จแล้วเราก็ออกเจาะเกราะชิ้นเล็กมานะเพราะว่ามันราคาถูกครับแล้วเราก็ขึ้นมงกุฎเลยนะ พอเราได้มงกุฎเสร็จเราก็ออกเป็นเจาะเวทชิ้นใหญ่นะครับ rune พลังแฝงก็เหมือนเดิมเลยครับพลังแฝงที่ผมใช้ประจำนะแล้วก็เจาะเวท88ครับในสมรภูมิก็เป็นชื่อผมอันดับหนึ่งเลยนะผม KERINDEX ขอแนะนำร้านพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมายการันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า 100,000 คนใครที่สนใจอยากเติมเกมคลิกเลยที่ www.powerpaygame.com ร้านนี้ปลอดภัยแน่นอนแถมยังเติม ROV ง่ายอีกด้วยเพียงแค่ใช้ Open ID ส่วนลดจัดเต็มได้รับ Clever Pay Point ทุกๆยอด100 บาทนำ Code ส่วนลดใน description ของผมไปใช้ KERINDEX ตอนชำระเงินก็จะได้ Code ส่วนลดเพิ่มไปอีกอย่าลืมนะครับเปย์คุ้มเปย์ฉลาดต้อง Clever Pay มาอยู่กันในเกมนะมาถึงแล้วก็อัพ skill 2ตั้งแต่เริ่มเลยนะครับตั้งแต่นับ0วิเลยนะต้นเกมก็ไม่มีอะไรมากครับฟาร์ม creep ป่าไปเรื่อยๆนะ ก็กด combo ปกตินะครับปา skill 1ระยะใกล้นะเราก็ตี creep ป่าไปเรื่อยๆ skill เราก็ cooldown นานหน่อยนะตีธรรมดาไปครับ ดูกันว่าตอนนี้ผมจะกด skill 2ไหมโอเคกดเหมือนเดิม <laughs> อันนี้ที่เรารีบฟาร์มจะได้ไปถ่าย creep กลางไวๆนะปกติมันจะมี trick อยู่ว่าไม่ต้องกด skill 2นะครับ เนี่ยถ้าเรามี skill 2 2ทีเราจะฆ่ากบได้นะครับ เฮ้ยเรามี skill 2 2ทีแล้วเอ้ย เรียบร้อยเฮ้ยได้ปะน่ะมีอ้อยเจ็บนะ เฮ้ยต่ออ้อย เกือบตายเกือบตุยเกือบตุยไปเขาเจ็บนะผมก็จะเวทป่าเขานะ เราเก็บ skill ไว้เรื่อยๆก่อนนะ skill 2เดี๋ยวเผื่อเอาไว้แบบสวนอ้อยนะครับ ถ้า skill เราไม่มีเดี๋ยว stack เรามันไม่ขึ้นนะ เดี๋ยวเราจะสวนลำบากครับ นี่เราเวท creep ป่ามาได้2ตัวนะกำไรมาก เสร็จแล้วเราก็วิ่งไปเลนกลางนะ item เราได้ดาบฟาร์มชิ้นปานกลางเหมือนที่ผมบอกก็เอาเป็นรองเท้าเลยครับ ก็ถ่ายคลิปเมอีกรอบหนึ่งนะไม่รู้ว่าป่าเราจะโดนเวทไหมเราก็เดินกลับไปฟาร์มต่อครับ คลิปเรายังอยู่นะไม่โดนเวท ว้าอย่างนี้บอกเลยรวยต้นเกม Tulen เราได้เฉิดฉายแน่นอนอ้อยเขาไปเล่นที่ข้างบนนะ ข้างล่างเราไม่มีคลิปเรารีบโกยเลยครับ มีฉีมาฟาร์ม ทันไหม ติดฉีกระจึ๊บ สายฟ้าวนรอบตัวเรียบร้อยเขาโดนเหนือ 90% ด้วยนะเผื่อหลายคนยังไม่รู้ว่า Tulen ก็มี CC นะครับเราเอา skill 2ชนไป2ทีนะเราเอา skill 2ชน2ทีอีกฝั่งก็จะติด slow 90% นะ เฮ้ยผมนึกว่าจอผมแตกปะโถเส้นผม โอ้ยเราได้ creep ล่างมาเต็มๆ wave หนึ่งเลย เสร็จแล้วก็ขึ้นเป็นอัลกอนี่เลยนะครับ ของชิ้นนี้ช่วยเราฟาร์มไวต้นเกมมาก แล้วก็ snowball ได้ดีมากครับ ยิ่งได้ไวยิ่งดีนะ เฮ้ย creep กลางมีตัวหนึ่งทันไหมโอ้ยกองเงินกองทองครับ ตัวเดียวก็เอานะ Tulen ใช้ของเยอะครับ ที่เราได้กระปูเหมือนเดิม มี creep กลางชน มีกบมา เราไม่มี skill 2นะ เราต้องระวังตัวไว้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เข้าไป buff ฟ้าเรานะ อันนี้เราเปิด dark ไปแล้วเราติดกี่ buff ตามจริงเรารวมตีมังกรได้นะ แต่ว่าผมเลือกที่จะฟาร์มก่อนนะ เพราะว่าถ้าจะตี carry ต้องเป็นคนเปิดนะครับ เดี๋ยวถ้าผมไปตีผมเป็นทูเลนด้วย มันเป็นป่าที่ตี object ช้าครับ ถ้า carry เขาตีเราผมก็ไปตีช่วยนะ ไม่ตีก็ไม่เป็นไรครับ นี่อ้อยไปตีแล้ว อันนี้ creep กลางชน creep mage เราอยู่กับอ้อยนะ เราเคลียร์ creep ไว้ครับ เคลียร์ไปก่อน สายฟ้าเราไม่ขึ้นด้วยนะ แต่ stack เราจะเต็มแล้วยังไงช็อตนี้ จึ๊บ อุ้ยเรียบร้อยได้กบมา ยังไง เฮ้ยจะตายหมดแล้วโอ้โหเรียบร้อยเสร็จเราได้มากี่ตัว ได้มา3ตัวนะ เสร็จแล้วเราก็เข้าป่าเลยครับ โหเราได้เวทป่าเยอะมากเลยเนี่ย ผมบอกเลยว่าถ้า Tulen ได้เวทป่านี่คือแบบหายนะมากเลยนะ Tulen จะเกิดไวมากครับ โอกาสแพ้จะน้อยมากเลยนะครับ เวลา Tulen มีของเนี่ย หรือยังไงตอนนี้เราสู้ได้ทุกตัวแล้วนะ เราแบบเกิดมากตอนนี้ เฮ้ย มีคนแอบไปเอา creep เราต่อไปเลยครับ ฮายาเขาเจ็บนะ แต่ skill เขามีครบเลย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เราไม่ต้องรีบครับ เราเป็น Tulen ตัวเราฮีโร่เราใจเย็นอยู่แล้วครับ ก็หาเก็บ stack ไปเรื่อยๆนะ จึ๊บ เอาฮายาอยู่ที่เดิมอย่างนี้ อย่างนี้เราจะ เจ้าหิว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 ผมหิว อุ้ยผมไม่ได้ kill ไม่เป็นไรครับได้ป้อมบนนะ แล้วก็ได้ creep เพื่อนไปครับ แต่ creep เพื่อนนะ
ป้อมเลนกลางของเรา
นี่เพื่อนเราตีป้อมบนได้แล้วนะ ผมจะกลับไปช่วยเลนกลางนะครับ เฮ้ย อุ้ยลิเลียกดแข่งไปแล้ว เรียบร้อย skill 2เพื่อให้ชัวร์ๆนะครับ skill 2ใส่ลิเลียเพื่อว่า บางที damage ulti ของเราอาจจะฆ่าลิเลียไม่ได้นะครับ มันจะทำให้ ulti เราติด cooldown นะ แล้วก็ skill 2ไว้เพื่อแบบจะให้ ulti เราแบบไม่ติด cooldown ครับ เราบวกเสร็จแล้วเราก็ฟาร์มนะ creep ป่าเราเหลือเยอะ เราตีแป๊บเดียวก็ตายแล้วครับ ยังไงมี fight เราฟาร์มไปก่อนนะ ของเราไวมากครับ เราฟาร์ม creep แป๊บเดียว มีอาโกนี่ยิ่งฟาร์ม creep ไวนะ buff แดงเรากำลังจะเกิด ข้างล่างมี fight อยู่นะ ผมไปเติมเพื่อนนะ เราจะเอายังไงดี เอาอ้อยก่อนนะ ไฟฟ้าเรามี1เล่ม แต่ว่ามี creep ให้เก็บ stack นี่เราไล่สุด จึ๊บเฮ้ยได้กบ ได้กบบอกหายาสวยเลย ตอนนี้อีกทีมน่าจะกวนเรามากๆครับ นี่เราเวทอ้อยตัวต้นเกมเลยเนี่ย <laughs> อ้อยฟาร์มไวกว่าเราเยอะเลย
ของเราถูกโจมตี
วิมีคนเจ็บ ยังไงเดินมาคลิปล่าง จิ้ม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  จิ้มลิเลียเขาใจเย็นนะเขาหลบเราได้จริงผมก็ไม่ได้กาดตายหรอกครับเพราะว่าลิเลียมันหลบได้อยู่แล้วนะ ผมรู้อยู่แล้วว่าเขาต้องหลบผมแค่อยากจะตอดเขาเฉยๆเวลาไล่ศัตรูกลับบ้านได้ยิ่งดีเลยนะครับเขาจะไม่ได้คลิปนะ เขาจะเสียคลิปแล้วเขาก็ต้องแบบเสียจังหวะไปเยอะเลย นี้เราว่างเราก็มาตี object นะ อุ้ยตี object แป๊บเดียวตาย ของเราเยอะมาก นี้ผมให้ buff ไบโอนะเอ้ย ไม่ให้แล้วอันนี้ไม่ให้แล้ว นี่แต่ไม่ได้นะเฮ้ยมี hook มาสวย อย่างนี้ขึ้นต่อยาวๆได้ buff ของมาด้วย มี stack เราไม่ครบนะเราต้องตี creep อีกตัวหนึ่งมี creep ไหม ไม่มีกด ulti เพื่อเก็บสายฟ้ารอบตัวนะครับเป็นการเลี้ยง stack นะ ก็ได้ต่อด้วยก็ยิ่งดีครับ แต่ว่า key หลักคือเราต้องเอาสายฟ้ามารอบตัวนะ เพราะว่าสายฟ้าเรามันแรงกว่า ulti ครับ เวลาเลือดเต็มหลอดแล้วสายฟ้ารอบตัวเราแรงกว่า ulti เดี๋ยวได้2 buff เลย นี่ผมรีบกดรีบจะได้ไปฟาร์ม buff ฟ้านะครับ นี่ก็เพิ่ง7 นาทีเองนะ นี่มันเหมือน Tulen ยุคก่อนเลย จริงๆผมก็มาไม่ทัน Tulen ที่เก่งๆนะ ตอนนั้นผมยังไม่รู้เลยว่า Tulen มันโกงตอนนั้น มันมีช่วงที่ Tulen ฟาร์มไวมากๆครับเขาจะนับว่าเป็น Tulen เป็นฮีโร่ต้นเกมนะ แต่ตอนนี้ถ้าเป็นป่าจะไม่นับว่าเป็นต้นเกมแล้วนะครับ เพราะว่าจะเชิงว่าไม่นับจะว่ายังไงดีล่ะ มันฟาร์มสู้นาคอสอ้อยไม่ได้นะแต่ว่าตัวตัวสู้ได้ครับ เสียเปรียบเยอะครับ บางทีเจอคนเล่นดีๆหน่อยเราแบบโดนเวทป่าโดนคุม object ง่ายนะไฟมังกรเราสู้ลำบากเลย เฮ้ยยังไงเราบอส map มากตอนเนี้ย มาแล้วบอส map บอส map หิว เฮ้ยอุ้ย <laughs> ทูเลนจะใส่อย่างเดียวเลย ไม่เก็บสตรง stack เอากด stack ไม่โดนด้วย ตูเมียผลักออกนะไม่เป็นไร เฮ้ยเรามีสายฟ้านี่ผมไม่ตอดนะผมต้องการแบบกาดตุยไปเลยนี่ได้มา1ศพ โอ้ยกดผิดกดผิดมีคน flicker ด้วยนะใครไม่รู้เหมือนกัน มีคลิปมายังไง เก็บฮุกมาอุ้ยเรียบร้อย skill 1ไป1ที เรียบร้อย ยังไงเหลืออ้อยคนเดียว มีรถให้เก็บ stack เอาอย่างนี้ลำบากเลยอ้อย เรามีสายฟ้านะเราไล่ไปก่อนเรียบร้อยโดนสายฟ้าเราจิ้ม มีฉี่มาปันหนึ่งดักฉี่ไม่เข้าเอ้ยเข้ามาแล้วเราหลบทัน นี่อีกฝั่งตายสี่นะ จริงๆน่าจะจบได้ชัวร์แล้วแหละ เข้าทั้งสองทางเนี่ย คนเราอยู่ครบเลย <laughs> สายฟ้าเราขึ้นยังไงกบ เขากันบ้าน สายฟ้าเรา มันมากันบ้านอีกเราปา skill ดักเผื่อเขาจะเจ็บนะ มีเท่าไหร่กดให้หมดครับ นี่ฮายากันบ้านยากนะ มีแก๊กบอกถอยเราไม่ถอยนะเราต้องฝืน เราต้องฝืนไม่มีคน flicker มาโดนสายฟ้าเราแรงมาก โอ้ยฮายาเจ็บเอาโดนลิเลียเอ้ยโดนไบโอ ลูกเมียผมบอกมานะหมดลูกเมียผมกลับบ้านไปแล้ว เพื่อน แล้วเราต้องฝืนนะเพื่อนผมไหวทุกตัว ยังไงตอนนี้เราฝืนมาก ปั๊มเจ็บ โอ้ยเจ็บทุกตัว โอ้ยฉี่โดนหนึ่งผมเรียบร้อย จบแล้ว คลิปนี้ก็เป็น Tulen ต้นซีซั่นนะ ทุกคนน่าจะเห็น win rate ผมเยอะอยู่เล่นใน rank นะครับก็ตั้งแต่วันที่7 ธันวาแล้ว คลิปนี้ก็อยู่ที่คอน37 ดาวนะ ช่วงต้นกลางๆซีซั่นครับ เกมนี้ MVP เป็นของเรานะเราก็เจออ้อยอันดับประเทศด้วยนะ เอ้ยไม่ใช่สิฉีอันดับประเทศฉีเม็ดม่วงนะอ้อยเม็ดเขียว คลิปนี้ก็ถือว่าเร็วใช้ได้ครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากครับ